สวัสดีครับวันนี้ครับก็มีเกมใหม่มาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ชื่อเกมว่า Kingdoms Reborn นะครับได้ข่าวว่าเกมนี้นะครับเป็นคนไทยเป็นคนทำด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเล่นแบบไหนอย่างไรครับ เมื่อเข้ามานะครับหน้าจอก็ประมาณนี้นะครับ มันเพิ่งเปิดตัวเมื่อต้นเดือนพฤศจิกายนนี้เองนะครับ ก็จะมี warning ขึ้นเล็กน้อยด้านนี้นะครับ เรื่อง ความชัดเจนของรูปนะครับ แล้วก็การทำงานของ AI นะครับ ที่ยังต้องปรับปรุงนิดหน่อยนะครับ ก็เข้ามาแล้วนะครับมี 4 เมนูให้เลือกนะครับ สำหรับครั้งแรกนี้นะครับ เราก็จะเข้า Single Player นะครับ แต่ก่อนอื่นเรามาดูที่ Game Setting ก่อนนิดนึงก็ดีครับ ซึ่งสามารถเซตได้ค่อนข้างหลากหลายนะครับ ผมก็เซต ประมาณปานกลางนะครับ เป็น High แล้วกันเนาะถ้า Ultra เดี๋ยวเผื่อว่าหนักเกินไปครับแต่จริงๆก็ได้นะ เผื่อจะได้รู้ว่ามันสวยงามขนาดไหนครับ เปลี่ยนไปเต็มที่ 240 นะครับ เอา 120 ก็เหลือๆนะครับ Apply ครับ Confirm ครับ Single Player เลือก New Game ครับ Map Seed นะครับก็คือชื่อนะครับ เรากำหนดเมืองอะไรก็ได้นะครับ เราจะ random ก็ได้นะครับเรื่อง randomize เนี่ยครับเนี่ยครับ ชื่อแปลกๆก็เยอะครับ มีตัวเลขอะไรด้วยนะครับ นี่ก็ได้ Desert Drag Care โอเค ตามนี้ Map size ก็ปานกลางทุกอย่างปานกลางตามนี้ครับ เรายังไม่ปรับอะไรครับ เราไปดูก่อนครับ ก่อนอื่นนะครับ กด generate world นะครับ เพื่อจะสร้าง เมืองสร้างโลกก่อนนะครับ แล้วก็ start เกมกันเลย ก็ให้เวลามันโหลดแป๊บนึงนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับสำหรับครั้งแรกนะครับ ก็จะมี คล้ายๆเป็น introduction นิดนึงนะครับ เรากดไปตามนั้น tutorial ก็ show me โอเค camera control WASDF อันนี้เหมือนเกม first person shooting นะครับ WASD key เนี่ยครับ mouse wheel ไว้ซูมเข้าซูมออก Q กับ E เป็น rotate โอเค เรามาดูกันครับ นะครับ mouse wheel เนี่ยครับ แล้วถ้ากด mouse wheel ตรงกลางนะครับ แล้วหมุนเลื่อนซ้ายขวานะครับ มันก็จะหมุนซ้ายขวาให้นี่ครับ เลื่อนไปข้างหน้า W S A D ตัว Q ตัว Q กับตัวเมาส์กลางกดค้างนะครับ มันทำฟังก์ชันเหมือนกันนะครับ Q กับ E นะ โอเค ตอนนี้เรามาเลือก location ที่เราจะเริ่มต้นกันนะครับ มันก็จะมีทรัพยากรต่างๆนะ เราก็เลือกตรงที่มันแบบว่า ทรัพยากรที่ดี แต่ตอนนี้เริ่มต้นเราก็ไม่รู้เนาะ ผมลองดูคร่าวๆก่อนนะครับ Farming Cocoa Dye Farming แถบหน้าหนาวผมไม่ค่อยดีนะว่าอยู่แถว แถวนี้แล้วกัน อันนี้ครับที่มีเหมือง2อัน นะตรงนี้ เอาหายไปไหน แถวนี้ครับ ผมเลือกตรงนี้ แล้วมันก็จะมีด้านข้างขึ้นนะครับว่าราคาในการเริ่มต้น ต้องใช้เท่าไหร่นะครับ นี่เราจะรู้ได้ไงว่าเรามีเงินเท่าไหร่นะ ไม่เป็นไร เรากดตรงนี้เลยครับ Start Location 669 เหรียญ นี่คือการเริ่มต้นนะครับแต่ละอย่างที่ เรียกว่าอะไรดี Confirm Initial Resource เริ่มต้นที่เรามีนะประมาณนี้เงินเริ่มต้นมีประมาณนี้ Storage โอเคเราตามนี้ครับเราไม่ปรับเลยครับ ลองดูครับ Place Town Hall นี่ครับ Town Hall นะครับด้านล่างครับสร้างเลย แล้วก็เลื่อนดูตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับ เรากด R นะครับเพื่อจะ rotate หรือหมุนนะฮะว่าจะให้ เมืองเราหมุนไปทางไหนนะครับผมว่าหมุนลงทะเล ชอบ ไม่เอาดีกว่าไว้ฝั่งนี้ดีกว่า ตรงนี้ โอเคครับ เกมนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานที่ต้องใช้การ์ดนะครับ ที่เราต้องทำการซื้อนะUnlock with farming 30 Go Income Trade Post อันนี้ไว้เหมือนคล้ายๆขนส่งกับเมืองอื่นๆนะครับแต่ตอนนี้เราเริ่มต้นนะเรามีเงิน 1,300 ความ happy 62 ทรัพยากรมีพอสมควร วีฟเราต้องใช้ไหมนะ แต่เริ่มต้น เอานี้ดีกว่าบวก30 income ครับ ว่าผมชอบแล้วให้มี income ไปเลยนะ Another starting card productivity Harvest seed iron เฮ้ยผมอยู่ใกล้ iron ผมเอา iron ดีกว่า productivity ช่างมันครับ Please guide me เรายังไม่รู้เราก็กด Please guide me นะครับให้มันแนะนำว่าเราต้องทำอะไรบ้างนะครับ New food producer people require food to stay alive โอเค คืออะไรอ่ะ โอ้ Camping poster นี่ เอาไหนดีครับ ขออภัยฮะเสียงโทรศัพท์ดัง อันนี้ดีกว่าตัดต้นไม้เลย ได้หลายอันปะเฮ้ยได้หลายอัน ซื้อมันหมดเลยได้ไหมเนี่ย นี่หนึ่งเลย ว้า โอเค เล่นคนไม่เคยเล่นนะซื้อทุกอย่างครับ เอาสร้างอันนี้ฟรุตใช่ไหม ตัดไม้มานี่ อยู่ในป่านี่เลย นี่เลย Food Producer อัปเกรดทาวน์ด้วยนะครับอัปเกรดเลยตังค์จะหมดแล้ว การ์ดมันจะมีมาให้เราซื้อเรื่อยๆนะครับเราก็ต้องดูให้ดีนะ ซื้อหมูไหม40จัดไป นี่อะไรนะ โลโก้ ยัง เนี่ยครับก็เกมมันก็ดูลื่นไหลดีครับเดี๋ยวผมจะลองค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆครับส่วนเพื่อนๆนะครับที่เพิ่งเคยเข้ามานะครับก็ลองดูครับเราสามารถซูมเข้าดูได้เหมือนแบบ เราอยู่แบบในพื้นที่เลยนะครับอันนี้คือความเร็วข้างบนเร็วไปหน่อย ขีดเดียวพอโอเคเดินช้าหน่อยครับ เราสามารถใช้เมาส์ขวานะครับ กดค้างลากกดค้างลากได้นะครับเพื่อจะเรา จะได้ดูภาพได้เร็วขึ้นนะเร็วกว่า WSDF กดแท็บนะครับเนี่ยครับก็จะดู overview ก็คือดู ข้อมูลส่วนต่างๆของเมืองเรานะครับ เนี่ยนะครับ นี่เมืองเรานะครับแล้วก็ด้านข้างนะครับเนี่ยเห็นชื่อตรงนี้ไหมนี่ก็คือบรรดาบอทนะครับหรือ AI นะฮะที่อยู่ด้วยกัน มันก็สร้างเมืองของมันไปนะครับเราก็สร้างของเราไปครับ ก็ดูเขาว่าใครจะมีอาณาจักรใหญ่กว่ากันนะครับในการแข่งขันครับเมื่อกี้ผมเลือก AI 8 คนนะครับเนี่ยครับ1 2 3 4 5 6 7 8 คนนะครับก็จะเป็นเพื่อนเล่นของเราไปนะครับ ก็เมื่อเมืองเราใหญ่ขึ้นเงินมากขึ้นนะครับเราก็จะสามารถที่จะขยายเมืองออกไปนะครับแล้วก็ทำอะไรต่างๆได้มากมายเพิ่มขึ้นนะครับ ก็เพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับ เข้าไปใน Steam นะครับ แล้วก็search คำว่า Kingdom Reborn นะครับ แล้วก็โหลดมาลองเล่นได้นะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงเริ่มต้นนะครับ มีโปรโมชั่นนะครับ เหลือ 289 บาทนะครับ จากราคาประมาณ 500-600 นะครับ ลองเล่นกันดูนะครับ สนุกไม่สนุกยังไงสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ แนะนำติชมกันได้ตามสบายนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ